มันไม่ออกเลยนะตัวเนี้ย ต้องสับเหรอ
สับ
เนี่ย
เออต้นเล็กมากไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็ตายแล้วหน้าแรง นู่นนะต้นนั้นน่ะที่อยู่ข้างบนน่ะต้นเล็กอันนี้จอบสับไหม ต้นที่ตั้งๆอ่ะ ดีนะทำหน้าหนาวทำหน้าร้อน <laughs> ไม่มีแรงเหงื่อแตกพับพับพับ
อยู่ไกลไม่ได้มาหรอกเรา
เออ ต้นนี้ไงป๊าป๊าเนี่ยที่ยืนอยู่เนี่ยต้นสูงๆเนี่ยเออจอบสับ
นี่นะ เอาเอาเลยเหรอ
เออ <laughs> สอบให้ครับสับให้ค่ะ เออ ออกแรงหน่อยสิ เหมือนขุดถั่วดินเนี่ย
เหนื่อยเรื่องเลย
ยังไม่ถึงสองนาทีเลยบอกเหนื่อยแล้ว
มันที่อยู่ตรงหน้าบ้านเราหมดโดนขุดหมดแล้วเลย
อยู่ข้างๆนี่
แล้วเห็นแค่บอกว่าบ้านบ้านอุ้ยอุ้ยช่วยเสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จ
แค่บอก
หนูเล่นบนเสื่อเนี่ยลูกเล่นบนเสื่อแคบแคบแคบตรงเนี้ยลูก
แม่มันต้องมีสักขวดไว้แก้เหนื่อยนะ
เราต้องให้ในตรงส่วนนี้เสร็จก่อนแล้วมึงจะไปซื้อแล้วค่อยไปซื้อเพราะว่าตรงนี้ก็ยังอีกเยอะมองเอา
ใครไป
หน้าบ้านอะเห็นไหมป่าหน้าบ้านอะเห็นไหม เพราะต้องเอาดินเดี๋ยวเผื่อมีดินเนี่ยต้องเอามาลงอีกสามสิบคันพอแล้วมั้ง